สวัสดีค่ะ สวและสนนะคะ <laughs> สาวสูงวัยและสาวน้อย ติดต่อกับฝรั่งนะคะ ฝรั่งที่อายุเกษียณแล้วเนี่ย ประเทศอื่นบดไม่รู้นะ ประเทศอเมริกาเนี่ย มีหลายคนนะคะ ก็หวังจะได้เงินเกษียณส่วนแบ่งของภรรยาด้วยนะคะป้าโอ๊ตเองอะ่ะไม่เคยรู้เรื่องเงินเกษียณหรือผลประโยชน์อะไรที่เป็นของสามีแล้วภรรยาอย่างเราจะมีส่วนได้ส่วนเสียด้วยไม่เคยรู้เลยนะคะ มารู้เมื่อไม่นานนี้เองได้ฟังในช่องของภรรยาฝรั่งอาวุโสนะคะ เขาคุยกันก็ทำให้ป้าโอ๊ตเนี่ยมีความอยากรู้นะคะ ก็หาข้อมูลยังไงฉันจะได้อะไรยังไงที่เป็นผลประโยชน์เนี่ยนะ แล้วก็มีเพื่อนที่รู้จักเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะเขาก็อยู่ในวัยสวนะคะ แล้วเขาก็มีสามีเป็นวัยสว กว่า แล้วก็ได้เงินเกษียณจากการทำงานของเขานี่แหละ แล้วตัวของเพื่อนป้าโอ๊ตที่เป็นวัยสวเนี่ยเขาก็ได้ด้วยนะคะจำนวนไม่เต็มนะ เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปก็มีข้อกำหนดเอาไว้นะคะ สิ่งที่บอกวันนี้ก็คือไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะได้นะ เวลาเราติดต่อเนี่ยนะ แล้วเราหวังนะคะ เมื่อเราหวังเนี่ยเราก็ต้องพูดคุยกับฝรั่งก่อนว่าเขาจะให้เราไหมล่ะ บางคนเนี่ยไม่ได้พูดคุยเลย ก็มีความหวังก็คิดไว้เองนะ ว่าก็ฉันเป็นเมียไง ฉันก็ต้องได้สิ หลายคนนะคะไม่ได้มีข้อมูล แล้วก็ไม่ได้พูดคุยด้วย หวังแล้วก็คิดเองว่า ก็ฉันเป็นเมีย ยังไงฉันก็ต้องได้นะคะ ไม่ใช่นะคะ ฝรั่งบางคนเนี่ยเขาก็ไม่รู้นะว่ามีส่วนแบ่งให้เมียด้วยที่ไม่ได้ทำงานนะต้องเป็นเมียที่ไม่ได้ทำงานนะ บางคนเขาไม่รู้ พอเขารู้เพราะเมียบอก เขาก็ไม่ให้นะคุณ เพราะเงินที่โอนเข้าบัญชีเนี่ย ก็จะโอนเข้าตัวสามีส่วนใหญ่นะโป๊ก็ไม่รู้หรอกเพราะโป๊ยังไม่ได้ตรงนั้น มิสเตอร์ก็ไม่ให้คนเกษียณไงยังอีกหลายปี <laughs> เป็นสิบปีอะกว่ามิสเตอร์จะเกษียณอะแล้วตัวมิสเตอร์เองอะเขาก็ไม่ได้หวังว่าเขาจะได้เงินเกษียณเพราะมิสเตอร์อะบอกว่าเขาอะจะเกษียณก่อนที่กำหนดเขาจะได้เงินเกษียณ ตอนนั้นจะยังไงค่อยว่ากันในส่วนของป้าโอ๊ตนะคะ ในส่วนของคุณคุณเนี่ยที่มีความหวังจะได้เงินเกษียณจากฝรั่ง สวไง ก็เลือกที่จะมีสวนะคะ ใครที่อายุน้อยแล้วคิดอย่างนี้นะคะ แนะนำให้คุณน่ะพูดคุยถามไถ่กับเขาก่อนว่า เธอรู้ไหมว่ามีตรงนี้ตรงนั้นที่ฉันจะได้ ฉันเป็นเมียเนี่ย เพราะฉันไม่ได้ทำงานเนี่ย แล้วฉันจะได้ส่วนแบ่งตรงนี้ ถ้าเธอได้ตรงนี้แล้วเนี่ย เธอจะให้เงินฉันใช้ด้วยไหม ถ้าคุณอยากได้คุณต้องคุยกับเขาก่อนนะ คนที่เป็นสว ผู้หญิงเนี่ยนะ คุณจะไปอยู่กับเขาที่ต่างประเทศ แล้วคุณก็รู้ตรงนี้ คุณก็ต้องคุยกับเขาก่อนว่า เมื่อไปอยู่กับเขาแล้วเนี่ย เขาจะให้เงินคุณใช้ไหมล่ะ แล้วส่วนที่เป็นส่วนผลประโยชน์จากเขาแล้วแบ่งให้เมียเนี่ย เขาจะรับไว้เองคนเดียว หรือเขาจะให้คุณด้วย คุณต้องคุยก่อนนะ ไม่ใช่คุณคิดเองหวังเองเออเอง แล้วก็คิดว่า เอ้ย ก็เป็นเมียยังไงก็ต้องได้เป็นกฎหมายของประเทศนั้น ไม่ใช่นะคะ เป็นกฎหมายของประเทศไหนก็ตาม ก็ต้องคุยกับตัวบุคคลด้วยว่า เขาจะให้หรือเขาจะไม่ให้ หรือเขาจะฮุบหรือเขาจะยังไงนะคะ คนที่อายุน้อย คุณไปที่ต่างประเทศ คุณยังมีโอกาสหางานทำได้อีกหลายปีอีกนาน คนที่อายุเยอะก็มีทั้งโอกาสที่จะหางานทำได้ แต่จะนานหรือเปล่าไม่รู้ เพราะอายุเยอะแรงมีเยอะแค่ไหนก็ไม่รู้ไง แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกนะ แล้วก็มีคนที่อายุเยอะ แล้วก็ไม่อยากจะทำงานแล้วอย่างเงี้ย แล้วคุณไปอยู่กับเขาอ่ะ เขาจะให้ส่วนแบ่งอะไรยังไงดูแลคุณยังไง เรื่องของการเงินเนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาด้วยนะคะ เราไม่พูดหรอกว่าจะสำคัญไม่สำคัญน่ะ ทุกสิ่งอ่ะ ที่ทำให้มนุษย์มีชีวิตดีๆ แฮปปี้เนี่ยสำคัญหมดแล้วค่ะ <laughs> นะคะ ฝากเอาไว้ให้คิดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาฟังนะคะ วันนี้แดดออกแต่อากาศไม่อุ่นเหมือนแดดเลยนะ หนาวนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ โพสหน้าชาแล้ว บายบาย สวัสดีค่ะ